กาโรงเรียนราชดำริพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วครับ
แบบลิขสิทธิ์ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ รอบนี้3 คน3 คนอยู่ลูกเลข5อยู่นี่นะเลข5อยู่นี่นะ รอบนี้เจอ3 คน3 คนค่ะ3 คน3 คนคนละคนละไม้ค่ะ เดี๋ยวรอบนี้พี่ก่อนพี่เสื้อก่อนค่ะพี่มาผมค่ะ พี่มาแล้วค่ะพี่มาค่ะได้เลยค่ะคุณพี่ท่านนี้บัตรสีขาวสะสมได้เรื่อยๆนะคะแต่ที่บัตรเป็นที่สุดท้ายแล้วนะคะ สะสมได้เรื่อยๆค่ะ คุณพี่สามารถ
ณเกาะลังกาวี ดินแดนแห่งมนต์ขลัง ตำนานความรักของสตรีผู้หนึ่ง ยังคงก้องกังวาน นามคือมัสสุรี ผู้ซึ่งโชคชะตานำพาสู่โศกนาฏกรรม
มัสสุรีดวงใจข้า ข้ารักเจ้าสุดหัวใจ จงอยู่เคียงข้างข้าเถิดขอความรักของเรามั่นคงดังขุนเขาตราบฟ้าดินสลาย
โศกเมืองนางเรื่องพระนางเลือดขาวเป็นความเศร้าเล่าขานกันมานานด้วยรูปชมแม่ลัดปานเทพธิดาได้เป็นพระชายาเจ้าเมืองลังกาวี มีบุญญาวาสนาในเวรกรรมเธอเลิศล้ำสูงส่งเนื้อเหล่าสตรี นางแก้วเรื่องรักซื่อสัตย์ต่อสามีนางภักดีเบื้องยุคลนเกษา ถูกใส่ร้ายป้ายสีว่ามีชู้ จากผู้เฝ้าการริษยา ว่าแม่นางนอกใจต่อพระสดาโดนอาญาชีวันทันวายปรา ถูกใส่ร้ายไปเสียว่ามีชู้ จากผู้เฝ้าการริษยา ว่าแม่นางนอกใจต่อพระสดา โดนอาญาชีวันทันวายปรา แม่นางนั้นอ้อนวอนเจ้านครไม่ไว้ชีวิต เธอไม่ผิดให้สามีได้คิดสงสารท่านเจ้าเมืองเครือแค้นแสนเดือดดาลสั่งประหารไม่มีการให้ อภัย
ชาวลังกาวีทั้งหลาย หญิงผู้นี้ภายนอกดูงามสง่าทว่าภายในกลับทรยศ คิดไม่ซื่อลอบคบชู้สู้ชาย
มัตสุรีเจ้าทำให้ข้าผิดหวังยิ่งนัก เจ้ากลับคิดทรยศความรักที่ข้ามีให้เจ้า โทษทันของเจ้าคือความตาย
ท่านพี่ เรื่องทั้งหมดไม่ใช่ความจริง ข้าไม่ได้ทำ ขอพระองค์โปรดเชื่อใจข้า เขาอ้อนวอนกลับ ไม่เห็นใจ ไม่เคยผ่านพบใคร รักเท่าเธอ คำนั้นคำที่เธอบอกมา ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ยิน ชายที่แสนดี เปลี่ยนไปแล้วสิ้นเธอเอ่ยคำที่มันกัดกิน ใจ บังคับให้รับคำบอกลา เธอทำเหมือนดังว่ามันง่ายได้ คนที่ต้องฟัง ถูกเธอฆ่าตายจอเล็งปืนลั่นไกได้เยือกเย็น ยิ่งคำว่าเลิกกัน ยิ่งตัดหัวใจ เธอทำกันได้ไง ให้ฉันตายทั้งเป็น ขอมอบรางวัลเหรียญทองฆาตกรดีเด่นในฐานะที่เธอเลิศยังกว่าใคร
ความผิดของเจ้าจะต้องชดใช้ด้วยชีวิต เกียรติของข้าจะต้องได้รับการกอบกู้ จงนำหญิงชั่วผู้นี้ไปลงทัณฑ์บัดเดี๋ยวนี้
หากข้าบริสุทธิ์ขอให้เลือดของข้าเป็นสีขาว หากข้าผิดเลือดของข้าจะเป็นสีแดง ข้าไม่ได้ทำผิดอันใด
คำว่าเลิกกัน ยิ่งตัดหัวใจ เธอทำกันได้ไง ให้ฉันตายทั้งเป็น ขอมอบรางวัลเหรียญทองฆาตกรดี เด่นใน ผ่านนาทีเธอเลือดเย็นกว่าใคร เตือนเพื่อนพ้องผู้ชายทั่วธานี ด่วนลงโทษสตรีเยี่ยงสามี ของ รักไรศรัทธา ริษยานำภัย ตัดสินด้วยใจ ไรซึ่งปัญญาโศกนาฏกรรมรักตราตรึงนิรันดร์พระนางเลือดขาวมัสุรี